เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มายืนอยู่ในสิ่งที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า a sim นั่นเองครับ This is a sim
ซิม มาอยู่ได้ไงเนี่ยซิม อยู่ไม่ได้ครับก็หญิงแก่ชาวจีนคนนะไปอยู่ในคนได้ยังไง
ทำไมครับ โอ้ยนะครับผมเดี๋ยวว่าตีเลยฮะนี่ยังไม่เริ่มตีกอล์ฟเนี่ยนะฮะจะโดนนักกอล์ฟตีก่อน ไม่ใช่ a sim ภาษาจีนหรือภาษาไทยนะครับ This is a sim ก็คือนี่คือเคยเรียนหนังสือไหม This is a book อะใช่ไหม
ดีสิบุ๊กรู้หนังสือฮะ
So this is a sim มาจากเต็มๆก็คือ simulator หรือจะใช้คำว่า simulation ก็คือการทำอะไรเสมือนจริงนั่นเองส่วนที่บ้านเราชอบเรียกเนี่ยไปเข้าซิมเข้าซิมเนี่ยอย่างเช่นน้องบีเนี่ยอยากเป็นอะไรนะ
อื ม
นักบิน
อยากเป็นนักบินนะฮะเดี๋ยวเขาจะลาออกจากผมไปเป็นนักบินแล้ว
โอ้จริงเหรอฮะ
นะฮะแต่ช่วงนี้ตกงานก็เลยยังอยู่กับผมต่อ <laughs> นักบินไม่มีงานนะช่วงนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่เขารับเนี่ยอาจจะกลับอาจจะไปหา job ในการเป็นนักบินใช่ไหมนักบินต้องเข้าอะไรเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
Simulator ค่ะ
เข้า simulator คือ flight sim นั่นเองใช่ไหมเขาเรียก
ค่ะ
flight simulator ก็คือเข้าซิมแต่อันนี้คือเป็น
อืม
golf simulator
อ๋อ
เข้าใจไหม golf simulator ก็คือเป็นเนี่ยนะฮะก็คือเป็นที่ตีกอล์ฟแบบเสมือนจริงไง
ดี เหมือนจริงเลย
ใช่
ครูคิดเนี่ยผมอยากได้ simulator เนี่ยไปตั้งที่บ้านเนี่ยคงจะไม่แพงนะ
โอ้ ไม่แพงใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เราบอกแล้วกอล์ฟไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ใช่ ก็ครูบอกมาไม่แพง
ไม่แพงอย่างที่คิดใช่ไหมโอ้ยพี่
โอ้ยน่าจะเอาไว้ที่บ้าน
เห็นสีส้มๆใช่ไหม Trackman อ่ะใช่ไหม
อ๋อนั่น TrackMan
ใช่ไหม อุปกรณ์สีส้มๆนั่นน่ะกระดานนั่นน่ะ
โอ้ยเล็กๆอย่างกะทิชั่งกิโลไม่แพงนักนะ
เหมือนเป็นตาชั่งที่บ้านนั่นนะฮะ
<laughs> ไม่น่าแพง
<laughs> อันนี้ก็อย่างน้อยเลยนะครับมี 5-6 แสนนะครับ
เออ
เนี่ยฮะถูกต้องครับเนี่ยก็คือลำดับต่อไปมี Trackman เสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะก็จะมี projector หรือว่า projector ใช่ไหมจะมี
อ๋อ
projector นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ต้องมี TV screen นะฮะไม่ใช่จอนะจอจะแปลว่ากรามหรือว่าฉลามที่เอาไว้คว้าเราจอ TV screen เราต้องมีสกรีนแบบนี้นะฮะเพื่อตีลูกนะฮะและสำคัญนะครับพี่ มีเนื้อที่ที่บ้านใหญ่ขนาดนี้ไหม
นี่ครับ
อ๋อตรงไหนครับพี่
โรงรถฮะ
อ๋อที่ทำในโรงรถใช่ไหมโอ้ก็คือเอาไปใช้เอา garage นะครับ garage ก็คือโรงรถที่บ้านเนี่ยไปทำเป็น simulator ก็ได้นะครับแต่พี่มันจะร้อนนะพี่ต้องเอา indoor ดีกว่า indoor ก็คืออยู่ในห้องไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร้อนนี่เดี๋ยวพี่ตีกอล์ฟเหงื่อไหลเลยนะฮะเรียกว่าไข่เปียกเลยนะครับ
อ๋อ โอ้ย
ดังนั้นเนี่ยก็คือหาห้องแต่งั้นพี่ถ้าไม่ใช่โรงรถเนี่ยพี่มีห้องที่บ้านแบบใหญ่ขนาดนี้ไหม
ผมมีสิครับ
อ๋อมีใช่ไหม
เออบอกมาเลยครับมีเท่าไหร่ผมจะติด
อ๋อนะครับได้นะฮะ
เออ
ก็ประมาณ 990,000 ครับพี่
เท่าไหร่นะ
990,000
โอ้โห
ไปไหนพี่
ไหนไหนบอกว่าไม่แพงไงครับก๊อฟ
ฮะ อ๋อก็ไม่แพงไง
ใช่
ก็ไม่แพงก็
ฮะ
เราก็ยังไม่มีปัญญาติ้ด
โอ
simulator ที่บ้านเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปได
เฮ้ย พาผมไปตายเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ พาไปไดเนี่ยก็คือไปที่สนามไดเดี๋ยว EP หน้านะครับ เราจะไปสนาม drive กันนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเรียนเนี่ยนะครับ
อ๋อ
วิธีการตีกอล์ฟเบื้องต้น คือแบบเป็นครั้งแรกนะครับ นี่คือการเปิดซิงเนี่ยนะครับผม
เปิดซิง
ของการใช่ครับเปิดซิงเย็กเสียซิงยังฮะ <laughs> หมายถึงในการตีกอล์ฟครับ
อ๋อยังอะ
คือคำถามคือ have you ever played golf before? Have you ever played golf before?
Never.
Never. น้องบีแล้วครับ
ไม่เล่นกอล์ฟหรอกค่ะพี่ เล่นกีฬาแต่บาสที่มัน active หน่อย
อ๋อ มัน active เนี่ยครับวัยรุ่นก็คิดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเจอนะครับว่ากอล์ฟเนี่ยนะครับวัยรุ่นนักต่อนักเนี่ยไปนะฮะไปประกาศว่ามันน่าเบื่อ มันไม่สนุก it's boring ก็คือน่าเบื่อเนี่ยนะครับ it's นะครับ it's not exciting ไม่น่าตื่นเต้นเนี่ยนะครับ it's not fun, it's not active ไม่สนุกไม่มีการขยับตัว เดี๋ยวจะได้ดูกันอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Golf Simulator ที่ Transview Golf เนี่ยนะครับ และถ้าใครเนี่ยนะครับอยากจะมาลองเรียนกอล์ฟเนี่ยนะครับใน Simulator มาลองมีประสบการณ์ในการตีกอล์ฟใน Simulator แบบนี้ และแน่นอนครับสำคัญสุดคือมาลองไม้เนี่ยนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับแต่ถ้าอยากมี Simulator ที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดให้ได้นะครับ Transview ทำให้ได้หมดเลย Trackman เนี่ยสามารถติดให้ได้ครับ แต่ต้องมีเงินประมาณ ก็ 900,000 อย่างน้อยครับผมใช่
ครับ
นะครับ 900,000 กว่าบาท ก็อาจจะมีถึงล้านได้นะฮะนะครับ ผมก็มีอยู่ล้านหนึ่งนะฮะ
อ๋อ เงินใช่ไหมฮะ
หัวเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะก็ผมยังไม่มีปัญญาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเรามาตีนี่ก่อนดังนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้สิ่งแรกนะครับที่นักกอล์ฟจะต้องทำในวันแรกที่จะตีกอล์ฟก็คือต้องเรียน basic ของการตีกอล์ฟครับมาเดี๋ยวผมสอนพี่เอ็กก่อน
สอนผมก่อนผมก่อน
โอเคครับ
โอเค
สิ่งต่อไปนะครับที่เราจะต้องทำถ้าอยากจะตีกอล์ฟเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับ นั่นก็คือการรู้ foundations หรือว่า the basics นะครับของวงสวิงกอล์ฟนั่นเองครับ foundation ก็คือเป็นพวกอะไรฮะเป็นพวกฐานสำคัญนะครับหรือว่ารากฐานสำคัญที่เราต้องมี ไม่ว่าจะเก่งภาษาอังกฤษเก่งดนตรี หรือเก่งกีฬา อย่างเช่นกีฬากอล์ฟเนี่ยทุกคนต้องมี foundation ที่ดีบางคนนะครับ มักจะคิดว่าตัวเองนั้นเก่งเหมือนจะเก่งแต่ไม่ได้เก่งเพราะชอบก้าวข้ามพวก basic หรือ foundation พวกนี้ แล้วก็จะไปเอาแบบเรื่องของลีลาท่าทาง อันนี้ไม่ได้ต้องเอา foundation กันก่อนดีนี้ผมเนี่ยนะครับจะมาสอนพวกเราเอง
อ่าฮะ
เอ๊ะมันจะดีเหรอคะพี่ หนูว่าหนูเรียนกับโปรดีกว่านะ
อ๋อเรียนกับโปรใช่ไหมได้เลยครับเรียนกับโปรกอล์ฟเนี่ยนะครับก็เฉลี่ยแล้วชั่วโมงละ1,000นะครับ
โอ้โห อีกแล้ว
เดี๋ยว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 หัวร้อนอีกแล้วพี่
อันไหนบอกไม่แพงไงเรียนกอล์ฟอ่ะ
ก็ใช่ไงครับ ก็ช่วงแรกก็ยังไม่ต้องไปเรียนกับโปรก็ได้ ถ้ายังมีงบน้อยหรือยังประหยัดเนี่ยเขาเรียกว่า budget.
โอ้โห
If you have a budget, limited budget ก็คือมี budget งบประมาณจำกัดเนี่ย ก็ยังไม่ต้องเรียนกับโปรก่อนก็ได้ เรียนกับเพื่อนที่ตีเป็นเนี่ยนะ แล้วก็อาจจะไปดูในวิดีโอ YouTube พอเรารู้สึกว่าเราสนใจกอล์ฟแล้วอยากจะไปต่อ ค่อยไปหาโปร ปกติตีกอล์ฟใน simulator นะครับ ก็ประมาณชั่วโมงละพันนะครับ
โอ้
เอาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิพี่
โอ้โห
โอ้เออานี่ก็จะ
ก็
เออานี่ก็จะเลิกดังนั้นให้จะบอกครับว่าถ้างบน้อยเนี่ยแล้วอยากจะประหยัดเนี่ยนะครับก็ยังไม่ต้องมาตีใน
ครับ
simulator ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะพาไปสนามได้ไง
อ๋อ
เออเข้าใจไหมอ่ะดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะสอนกันก่อนนะครับ basic แรกเลยนะครับของการตีกอล์ฟเนี่ยนะครับ ก็คือการจับไม้ก็คือ grip นั่นเองครับ ต้องมี grip เนี่ยนะฮะดังนั้นนะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือมือซ้ายเนี่ยใส่ถุงมือแล้วนะครับ
ครับ
ดังนั้นนะครับทั้งสองท่านเนี่ยก็เอามือซ้ายเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเหมือนหันเนี่ยนะครับ มือไปทางเป้าใช่ไหมหลังมือนะครับ backhand ไปทางเป้าเนี่ยนะครับ
หลังมือหันหลังมือไปทางเป้าอ่ะ
You have to feel the grip in your left three fingers นั่นเองครับ left three fingers ก็คือในมือนะฮะในนิ้ว 3 นิ้วของมือซ้ายนั่นเองใช่ไหม
ครับ
แล้วก็นะฮะต้องให้รู้สึกว่าเราเนี่ยนะครับเห็นนะฮะเขาเรียกว่าข้อนิ้ว 2 ข้อคือ knuckles นะฮะ knuckles เนี่ยฮะ you have to see two knuckles นะครับ two knuckles ก็แปลว่า 2 ข้อนั่นเองใช่ไหมso grip นะครับ grip it นะครับ tightly grip it tightly ก็แปลว่าจับแน่นๆนะครับ จับแน่นๆนะครับแล้วมันจะมีหลืบแน่นๆโอ้อะไรครับ
โอ้ เสียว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 
พี่ครับ อันนี้นิ้วมือนะครับ ไม่ใช่อะไรครับนี่นะฮะ โอเค so เนี่ยฮะ นิ้วตัวเนี้ยก็คือมันจะต้องเหมือนสร้างเป็นตัว V เนี่ยชี้ไปที่ไหล่ขวา
อืม
So you have to see two knuckles and the V has to point to your right shoulder. The V has to point to your right shoulder. การจับ grip ไม้กอล์ฟเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 วิธีนะครับ มันจะมี baseball ใช่ไหมมันจะมี overlap แล้วก็ interlock แต่จากที่ดูคร่าวๆของพี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
อะไรครับใหญ่
หมายถึงนิ้วมือครับพี่นิ้วมือพี่ไม่ได้ใหญ่มากเลยนะครับ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
ผมว่า interlock น่าจะสะดวกกว่า
คุณจะรู้ได้ไงครับเพราะว่ามันอยู่ในถุงมือครับ
อ๋อไม่ฮะเราก็เห็นสิครับโธ่นะฮะเอา
มันน่าจะ
interlock นะครับเอาลองนี้เอานิ้วก้อยเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า your little finger and your index finger, so your left index finger and your right little finger หรือ right pinky นะครับ interlock them. Interlock ก็คือให้มันมาเกี่ยวกันนั่นเองฮะเกี่ยวก้อยกันแล้วก็ให้รู้สึกนะฮะว่าเนี่ยมือขวาเราทับนะฮะนิ้วโป้งเอาประมาณนี้ก่อนนะ basic นะครับอย่างที่ผมบอกผมก็ไม่ได้โปรแต่ผมก็ให้ดู
ได้ได้ได้ครับได้ ได้
basic ก่อนที่จริงมันอาจจะยังไม่ได้เป๊ะที่สุด แต่วันนี้อยากให้ได้แค่อารมณ์ของการตีกอล์ฟใครเป็นโปรที่กำลังดูนะครับบอกว่ามึงสอนผิดเนี่ยนะครับใจเย็นนะครับรอ basic ก่อน อยากให้ทุกคนนะทั้งสองคนเนี่ยก็คือ stand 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 straight, stand up straight ก็คือยืนนิ่งๆ
ยืนตรงตรง
ยืนหลังตรงเนี่ยนะฮะ with a good posture. Good posture ก็แปลว่ามีการยืนหรือท่ายืนที่แบบดูดีเนี่ยนะครับ หลังตรงเนี่ยนะฮะโอเคแล้วก็ stand with your feet together. Stand with your feet together ก็คือเอาเท้าเนี่ยมาอยู่ด้วยกันนะฮะนะครับ แล้วเวลาเราจะเข้าไปตีไม้กอล์ฟเอาแบบ basic กันก่อนเลยนะครับ ก็คือให้ลูกเนี่ยมันมาอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็เราก็คือก้าวขวาไปนิดนึงก้าวซ้ายมานิดนึงฮะ ประมาณนั้นแหละครับนั่นแหละครับโอเคเนี่ยครับสิ่งต่อไปนะก็คือหน้านิ่ง ทิ้งไข่ ไหล่ตรงนั่นเองฮะ
ทิ้งอะไรครับ
ทิ้งไข่ครับผม
ทิ้งไข่
ครับผม
ผมมาทิ้งได้แต่น้องบีไม่มีจะทิ้งอะไรครับ
ครับ อ๋อขอโทษครับก็เอาเป็นว่าคือมันจะเป็นการนั่งย่อลงไปนิดนึงครับ นะครับเป็นสโลแกนของกอล์ฟนะฮะหน้านิ่งทิ้งไข่ไหล่ตรงเนี่ยนะฮะเอาให้ก็คือย่อหลังลงไปนะครับย่อหลังลงไปให้รู้สึกว่าหลังมันตรงหน่อยนะ the straight back ใช่ไหมนะครับแล้วก็ย่อลงไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือรู้สึกว่าย่อเข่าให้มัน มีนะฮะให้มันรู้สึกว่ามัน firm หน่อย โอเคพอได้แล้วแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพาไปหาโปรวันนี้เจอโปรโตไปก่อนนะครับสิ่งต่อไปนั่นนะครับก็คือถ้าจะตีกอล์ฟเนี่ยนะฮะก็คือว่าเราก็คือเขาเรียก address ลูกครับ
Address
address คือไม่ใช่ที่อยู่นะ address คือจดนั่นเองฮะอย่างเช่นเราเอาลูกมาฮะปุ๊บ นี่ อยู่ตรงกลางนี่ใช่ไหม พี่เข้ามาดิเหมือนเดิมครับเอามายืนชิด so feet together
เออ
ใช่ไหม stand straight ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ left and right
Left and right
left and right ใช่ไหมดังนั้นนะครับพี่ก็เอาไม้นะครับก็คือจดไป address ไปใช่ไหม Don't bend your knees yet อย่าเพิ่งย่อเข่านะฮะก็คือนะฮะก็คือ bend down ใช่ไหม bend down นะฮะ bend down นะครับพี่อย่าเพิ่งเสียวนะฮะ
จับ
นะครับโอเค bend down นะฮะแล้วหลังจากนั้นอ่ะพี่ค่อยย่อเข่าลงไปนิดนึงให้มันรู้สึกเหมือนกับเราแข็งแรงแข็งแรงโอเคดีมากครับพี่ต้อง drag ครับ drag รู้จักคำว่า drag ไหม
แดกรู้ครับ
ไม่ใช่แดกครับ drag drag ก็คือลากครับลากไม้ออกไปตามเส้นเนี้ย นะฮะลากให้มันเรียกว่า low and slow low and slow คือให้มันต่ำแล้วก็ช้านะ low and slow ป้าไป
ให้ต่ำช้า
ครับไม่ใช่ต่ำช้าครับ <laughs> ให้เขาเรียกว่าลากไปต่ำๆแล้วก็ช้าๆครับไม่ใช่ต่ำช้าครับโอ้โหนี่รวบคำซะน่าเกลียดเลยนะฮะแล้วก็
อ๋อ ครับ
so low and slow ปั๊บใช่ไหม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะครับอยากให้เราหมุน turn your shoulders แต่ว่านะครับ
เย็นเหมือน
หน้านิ่งทิ้งไข่ไว้นะฮะไหล่ตรงอยู่นะฮะแล้วไม้ต้องขนานพื้น
ครับ
so สิ่งต่อไปก็คือ the shaft has to be parallel to the floor. The shaft has to be parallel to the floor คือก้านต้องขนานกับพื้นนะครับ basic กันแค่นี้ก่อนนะนะครับหมุนไหล่แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งยึดขาตรงนี้เอาขาให้มันเท่าทุกอย่างตรงนี้ต้องอยู่อยู่เหมือนเดิมเลย
อ๋อต้องตรงต้องตรง ครับ
หมุนเดิมเหมือนเดิมฮะลากไปต่ำช้านะครับแล้วก็parallel
อ่า
to the floor หลังจากนั้นครับพี่หมุนไหล่พี่อีกแล้วก็ให้แขนนะครับก็คือ your arms are parallel to the floor ใช่ไหมแล้วก็ให้มันสร้างเป็นองศา 90 ครับก็คือ 90 degree angle
อือฮึ
นะครับ so let it build a 90 degree angle เอาแค่นี้ก่อนใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับพี่ก็ดึงลงมาปั๊บใช่ไหม แล้วก็ให้กลับมาที่เดิมครับก็คือ shaft parallel to the floor แล้วพี่ก็นะครับหมุนไปนะหมุนก็คือถ่ายน้ำหนักไปทางนั้นนะครับหมุนไปปั๊บปึ้งแล้วก็คือให้แขนมันให้ไม้ขนานพื้น แล้วพี่ก็ยกมาก็คือให้แขนขนานพื้นเนี่ยแล้วมันจะเป็นเหมือนกระจกครับ it's like a mirror ใช่ไหม mirror ก็คือเป็นเหมือนกระจกก็คือเนี่ยก็คือ เนี่ยฮะก็คือแขนไม้ขนานพื้น แขนขนานพื้น 90 องศา ไม้ขนานพื้นแล้วก็คือถ่ายน้ำหนักไปทางซ้าย ตอนนี้เราถ่ายน้ำหนักคือตีกวาดไปครับปุ๊บแล้วก็คือแขนขนานพื้นทางนี้พี่ครับลองตีเลยครับพี่
จะลองได้ไงล่ะครับ
ทำไมฮะ
ก็ยืนแกะกะอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อขอโทษครับ in the way แปลว่าเกะกะครับ on the way แปลว่าเดินทางอยู่แต่
ครับ
in the way คือเกะกะครับผมขอโทษครับขอโทษครับ
ครับเกะกะฮะ
โอ้โหพี่
โอ้
ตีไกลมากเลยนะฮะ
ไกลที่ไหนแล้ว
ไกลหลุมเลยฮะเนี่ย
โอ้
โอ้โหนี่อะไรกันเนี่ยปะโท
ผมว่าตีแป๊กนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยนะครับวงการกอล์ฟก็ไม่เรียกว่าตีแป๊กนะฮะวงการกอล์ฟเขาเรียกว่าตีท็อป
ท็อปอะไรอะ
ท็อปเจริญนะครับผมเนี่ยนะฮะท็อปเจริญไปนู่นนะฮะคือต้องเอาแว่นไปใส่เพื่อไปหาลูกอะฮะ
เอางั้นครูตีให้ดูหน่อยสิครับ
ได้ครับได้ครับมาผมตีให้ดูครับนะครับภาษาอังกฤษวรรณคำนะครับก็คือ demonstrate demonstrate ก็คือสาธิตให้ดู
สาธิตเลยฮะ
นะครับ นี่นะฮะโถไม่ยากเลยครับพี่เอ็กซ์ครับนี่ต้องตีอย่างนี้
ไหนฮะ โอ้โห ท็อปเจริญยิ่งกว่าผมอีก ดูเนี่ยโอ้โหไปไหนแล้วนั่นน่ะ
ถ้างั้นพี่เอ็กซ์ครับผมว่านะเราเรียกโปร Transview มาแนะแนวเราดีกว่าครับผม
ผมว่าดีครับ
ใช่ครับเพราะที่ Transview เขาจะมีโปรที่เขาจะมาแนะแนวเราด้วย
โอ้ย อย่าเตี้ยอุ้มค่อมกันเลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้ผมตั้มโปรจาก Transview นะครับ
อ๋อโปรตั้ม
ครับผม
ครับผมเอ็กครับผม
ครับผม วันนี้พี่เอ็กยังไม่เคยเล่นกอล์ฟมาเลยใช่ไหมครับ
อ๋อยังเลยครับ
โอเค วันนี้ผมจะมาสอน basic พี่เอ็กเบื้องต้น
ยังไงฮะครับผมได้ครับ
ถามน้องบีก่อนแล้วกันฮะว่าวันนี้เปลี่ยนทัศนคติจากการคิดว่ากีฬากอล์ฟเป็นกีฬาคนแก่น่าเบื่อคงไม่ได้มีความท้าทายอะไรกันมากมายคิดยังไงบ้างครับจากครั้งแรกที่ตีวันนี้
ก็ถือว่าสนุกดีนะคะ ความท้าทายคือการตีให้โดนลูก
นะครับแล้วก็ต้องตีให้โดนลูกไม่พอต้องตีให้ตรงแล้วตีให้ลอยแล้วก็ตีให้ไกลออกไปด้วยเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะแล้วจะอยากลองตีอีกไหม
ก็ต่อแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอน
ได้นะครับผมแล้วพี่เอกครับ
ก็ตอนแรกที่มาเริ่มจับไม้เนี่ยคิดว่ามันยากเพราะว่าไม่เคยจับ พอได้จับไม้แล้วก็เริ่มตีเนี่ยพอฝึกไปเรื่อยๆแล้วมันโดนลูกแล้วลูกมันลอย
ครับ
สวยงามเนี่ยก็รู้สึกว่าดีอ่ะ
รู้สึกดีใช่ไหม
ความรู้สึกดี
ได้
แต่ว่าอยากเล่นแล้วอ่ะ
ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องเชิญคุณพิษณุลิงกัดเนี่ยนะฮะไปนะฮะใน EP ต่อไปไปที่สนามไดรฟ์แล้วก็เลยเดี๋ยวจะติดตามนะครับสองคนนี้เนี่ยใน Golf Journey ของเราคือการเดินทางพวกนี้คือ the beginning of the golf journey นะครับก็คือเป็นการเริ่มต้นของการเดินทางของนักกอล์ฟทุกคนนะฮะก็คือจะต้องมีวันนี้วันที่เราเสียตัวให้กับกอล์ฟเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวเนี่ยนะครับนะฮะ
เปิดซิงกอล์ฟ
เปิดซิงกอล์ฟเลยนะครับ
ผม ครูคิดครับ
ครับ
แน่ใจนะครับว่าตีกอล์ฟไม่แพง
โอ้ยไม่แพ้แล้วครับถูกกว่าพี่ไปตีอย่างอื่นอีกเยอะ นะฮะ ดังนั้นนะครับก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เราจะไปที่สนาม drive กันนะครับ เพราะว่าเราได้ไม้กันแล้วนะฮะ We have a golf club and we have a glove ก็คือถุงมือกันแล้วนะครับสองอุปกรณ์แรกที่นักกอล์ฟต้องมีถุงมือก็ไม่กี่ร้อยนะครับ ไม้กอล์ฟที่ Transview แบบซื้อแบบแยกชิ้นไปแบบนี้นะครับ ก็ไม่กี่พันนะครับผมเหมือนตีเทนนิสตีแบดนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าชอบจริงๆ ก็ไปเก็บเงินนะฮะไปซื้อเป็นชุดมือสองหรือชุดเริ่มต้นก่อนก็ได้ แล้วถ้าเก่งขึ้นหรือว่ารักกอล์ฟหรือว่าอยากจะถลุงเงินกับมัน เดี๋ยวค่อยไปซื้อชุดเป็นหมื่นนะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ
โอ้ยินดีมากเลยครับพี่เอ็กซ์ครับ <laughs> อ้าว
<laughs> ไม่ได้ขอบคุณครูครับ <laughs> ขอบคุณโปครับ โปสอน วันนี้โปสอนเพียวๆเลย
ปะโทถ้าโปรสอนเนี่ย แต่ถ้าผมไม่พามาเนี่ย มาเปลี่ยนทัศนคตินะครับให้เห็นว่ากอล์ฟเนี่ยมันไม่ได้ยากและไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นเนี่ย ก็ไม่มีวันนี้นะครับ คุณไม่ได้มาเจอโปรนะครับปะโท
แหมอย่าน้อยใจขอบคุณครูด้วยครับ
โอ้ครับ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 ได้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 นะครับ
แหมน้อยใจ
ไม่แล้วเดี๋ยว episode ครั้งต่อไปนะครับ เราจะไปที่สนาม drive หรือว่า the driving range นะครับ ไปดู journey ของการเริ่มต้นตีกอล์ฟเรื่องต่อไปต้องไปทำยังไง ครั้งหน้าครับ